สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ไคแน่แล้วเว้าได้แน่จักหน่อย แต่ว่าก็ถ้าเบิ่งอยู่ว่ามันสิส่ำใดนะคะมื้อวานคือดังก็ปิด อันเสียงนี่ก็เหี่ยมไปเบิดเลยแทบที่จะบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยกับชีวิตข้อย ทั้งไอทั้งจามเมื่อวานนี่ทุกคนจามแล้วขี้มูกนี่เช็ดจนคิดเบิ่งว่าปีกจมูกเฮานี่จนไปเบิดแล้วทุกคน แล้วก็โอ้ยหมู่ก็ถามว่าเธอสิรอดบ่เฮ็ดงานซั่นน้ำตาก็ไหลเนาะทุกคนเพราะว่ามันไข้ขึ้น ถ้าอาการไข้ขึ้นแล้วทุกคนควรสิรู้จักเนาะมันเป็นจั่งใดแต่ว่าก็หยุดเว้าบ่ได้ทุกคน มามื้อนี้ก็มีเรื่องมาเว้าสู่ฟังนะคะ อย่างเริ่มต้นเลยก็ต้องเกริ่นไว้ก่อนเนาะค่ะ นี่คือเนื้อหาตัวนี้ก็ได้เว้าคุยกับพี่เพิ่นเนาะก็เลยอยากจะมาส่งต่อพี่น้องซุคนเนาะสำหรับผู้ใดที่แบบกำลังเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่กำลังดูแลครอบครัวอย่างดีเลย อันนี้คือจั่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นบุญคุณแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะก็ทำบุญต่อเนื่องไปเนาะค่ะเฮ็ดบุญเฮ็ดคุณจั่งใดก็ตามนะคะ ดีที่สุดคือเฮ็ดกับพระในบ้านนะเฮ็ดกับครอบครัวเจ้าของ แม่นสิดีสิชั่วก็ครอบครัวเจ้าของคือเก่า แต่มันก็ต้องมีลิมิตในการที่เฮาให้หรือว่าเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าจั่งใดก็ตามเฮาก็บ่ได้เอาชีวิตเฮานี่ไปถิ้มไว้ให้ผู้อื่นเนาะค่ะทุกคนค่ะหาให้เขาสำบายแต่เจ้าของมาแบบว่าเจ็บหนักหรือว่าตกอับทำนองนี้ก็บ่ได้เดะค่ะเนาะอะมาเข้าเรื่องเลยดีกว่าเนาะด้วยคำว่าข้อยมาแต่เฮ็ดงานแล้วเนาะทุกคนข้อยก็เทิงแบบมันหายใจยากแม่นบ่ข้อยมาฮอดข้อยก็มาเฮ็ดซอกเฮ็ดซุปบอกง่ายๆโลดหั่นผักหั่นนี่พอดีก็คิดว่าบ่ได้คุยกันกับเพิ่นก็เลยได้ต่อสายกันได้คุยนะคะ ถือซะว่าแบบว่าโดนๆได้คุยกันเทื่อเพราะคนเราเนาะค่ะถ้าได้คุยกันแล้วก็ต้องมันมีคำเว้าก็ถามไถ่กันแหน่เป็นจั่งซี้แหละเนาะค่ะนั่นคือกรณีที่เราได้เริ่มต้นคุยกันอีกเมื่อวานนี้เนาะอันพี่เป็นจั่งใดโอ้ยสำบายดีน้องโอ้ยแต่ว่าก็สำบายอย่างก็เสียอย่างน้องหล้าเอ้ยว่าซั้นเอ้าเป็นจั่งใดจั่งว่าจั่งซั้นเนาะเพิ่นก็เลยเล่าเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยก็เรื่องนี่ล่ะเรื่องเงินนี่ล่ะน้องหล้าว่าซั้นการเงินนี่ล่ะเว้าง่ายๆโลดข้อยฟังไปเทิงข้อยน้ำหูน้ำตาข้อยก็แตกอยู่แล้วแฮ่งหั่นหอมไปพร้อมน้ำตาข้อยก็ซึมทุกคนข้อยคิดลิโตนก็คิดลิโตนเดะคำว่าลูกเนาะค่ะทุกคนก็อยากให้ทุกอย่างนั่นล่ะให้คำว่าพ่อกับแม่บิดามารดาเฮานี่ล่ะได้อยู่สุขสนุกสำบายนะคะบ่น้อยก็หลายบ่หลายก็ส่ำเฮ็ดได้นั่นล่ะเอาตามนั้นผู้นี้ล่ะว่า โอ้ยเอื้อยส่งเงินส่งทองส่งไปให้เรือนส่งไปให้ตลอดเลยจักสิเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิพอจักสิเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิแบบว่าเซาได้ส่ง <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ มันก็สิมาแหน่ ส่งไปนั่น ก็มีแต่ว่าเอาไปใช้นั่นใช้นี่ ใช้นั่นใช้นี่จั่งซี้ แต่บาดนี้ เอื้อยก็เลยถามว่า พ่อ ข้อยถามเจ้าแหน่ เฮือนเฮาก็มีลูกตั้งห้าคน ข้อยผู้ที่สี่ เอื้อยน้องก็ได้แต่งงานเฮ็ดงานฐานะมั่นคงอยู่บ้านเฮา ก็บ่มีไผเบิ่งเจ้าได้แหน่จักคนบ่ ผู้ลูกเว้าเด้ เพราะหยังเนาะ ก่อนหน้านี้ก็ได้คุยกันกับเพิ่น เพิ่นก็เกริ่นในเรื่องที่ว่ามีลูกมีเต้า แล้วก็บ่ค่อยได้คุยกันเนาะ ด้วยความที่ว่าลาวเป็นคนแข็ง คนหนักปาก เว้ายากแหน่จักหน่อย บ่ค่อยเว้า บ่ค่อยถามไถ่ สิเกิดอิหยังขึ้นก็ตาม ลาวก็สิเป็นใช้คำว่าเงียบแล้วก็แล้ว เงียบสยบเบิดทุกอย่างหั้นล่ะ แต่มันฮอดบ่แม่นติ ในกรณีคนไทยก็อีกอย่างหนึ่ง ผู้พ่อละปากออก สิถามเฮ็ดหยัง สิไปเว้ามาเฮ็ดหยัง อีนั่นกูบ่อยากรับรู้แล้ว เรื่องมันก็ปล่อยมันเป็นไป แต่ว่าอันของกูนี่กูอยากได้ กูอยากให้มึงส่งมา เพราะมึงมีผัวฝรั่ง มึงได้ผัวฝรั่ง มึงต้องรวยกว่าหมู่ ความพ่อเว้าเนาะ ผู้ลูกก็ถามว่า เอื้อยก็คือว่า ไอ้ผัวเขาก็มีหน้ามีตาอยู่ เฮ็ดงานก็ดี เงินเดือนหนึ่งอะบ่ได้น้อยๆ เด้พ่อ ก็เขาก็บ่เจียดให้เจ้าใช้แหน่จักหน่อยบ่ ซ่อยกันคนละทางแหน่ ข้อยก็ทั้งลูก ผัวข้อยเฮ็ดงานผู้เดียวเด้อพ่อ ก็บอกเนาะ ก็บ่แม่นว่าส่งมาส่ำใดส่ำหนึ่งทุกคน ด้วยที่ว่าคำเฮาบ่ค่อยได้เว้าเนาะ คนเฮาหนักปาก ถ้าหนักปากก็คือบ่เว้าเลยน่ะ ตรงนี้มันก็สิออกมาเป็นอีกแนวหนึ่งเนาะ เบิ่งโลดทุกคน ตาข้อยเสริมแฮงเดี๋ยวนี้ <laughs> แต่ก็ตามมัน เดี๋ยวข้อยก็กินยาอีก ลาวก็ถอนหายใจ ก็เลยเว้าจั่งซั้นแล้ว พ่อก็เลยว่า มึงบ่ส่ง มึงก็บ่ต้องส่ง กูก็ถามก็คองทางแค่มึงผู้เดียวนั่นล่ะ ลูกกูนั่นบ่ ไผสิเป็นจั่งใดก็ซ่างหัวห่ามัน ถ้ามึงบ่อยากส่งก็ปล่อยมันไปจั่งซั้นล่ะ เออ ชีวิตกูแค่นี้ล่ะ ก็บ่โทรหาลูกเป็นอาทิตย์ ก็บ่ต่อสาย ด้วยความที่ลาวก็น้อยใจหั้นล่ะ จักคนเฮาเนาะทุกคน สิให้ว่าจั่งใดล่ะ ลูกแต่ละคนเนาะ คือจั่งข้อยเคยเว้านี่แหละทุกคน สตอรี่เมียฝรั่งนี่ ข้อยเว้าคักโลดว่า การที่เฮาว่ามาอยู่ทางเมืองนอกแล้ว บ่ค่อนข้างที่จะมีบอกเหตุผลกับพ่อกับแม่ บ่บอกด้วยวิถีชีวิตการอยู่การเป็นอยู่จั่งใดเนี่ย แล้วก็ปล่อยเขาเจ้าเข้าใจผิดเดาไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นการเลื่อนลอย เวลาเฮาเว้าหยังไปแล้ว เพิ่นเข้าใจเฮาบ่ บ่ บ่มีไผตรัสรู้ได้ดอกทุกคนค่ะ แล้วก็สิ่งที่เฮาควรเฮ็ด เฮาก็ต้องเฮ็ดเด้อจ้ะ เอาอีหลีเด้ กำหนดการเว้าการจา บ่แม่นว่าเฮามีแล้วก็ใส่ให้ทุกบาททุกสตางค์ไปเบิดเลย อันนี้ด้วยความที่ลาวเป็นห่วง ลาวก็บอกว่าอยากให้พ่อให้แม่สบาย อันส่งไปทางพี่ทางน้อง พี่น้องก็โกงเอาเบิด ส่ง 5 เสียไป 10 ส่ง 10 เสียไป 100 ส่ง 100 เสีย 1,000 คืออิหยังบ่ เขาเอาความที่โตตนของลาวไปเป็นกำไรชีวิต เอาพ่อมาอ้าง เอาหนี้มาปะทุ ว่าแต่พ่อไปเฮ็ดหนี้ไว้ นู่นนี่นั่นไว้ บ่ได้ได้กะพี่น้องป้องปายเฮ็ดไว้ให้ ก็ต้องไปใช้ นำใช้นำสอยทุกคน คิดเอาดีๆ เด้อ อันนี้คือข้อยเว้าด้วยความที่ว่าเมียฝรั่งนำกัน ฟังเพิ่นไป เทิงเพิ่นก็บ่แม่นคนว่าทั่วๆ ไปก็สินั่งมาเว้ากับเฮาดอกทุกคน ถ้าบ่อีหลีอีหลอลาวก็สิบ่ปากหั้นล่ะ ลาวเป็นคนหนักปาก เทิงดื่มไปแหน่จักหน่อยพร้อม ก็เข้าใจอยู่ดอกเนาะ มันอึดอัดเด้ มันบ่แม่นว่าส่ำใดส่ำหนึ่งเด้ทุกคน ข้อยก็อยากคุยได้หลายเติบอยู่ทุกคน แต่ข้อยก็บ่ไหว มื้อคืนข้อยแบบคือกินยาไปแล้ว ยาพาข้อยไปเลย เคลิ้มหลับไปเลยทุกคน มันเมื่อย เที่ยงคืนแล้วเนาะ ก็มันก็บ่ไหวอีหลี ร่างกายเฮาบอกบ่ไหวก็เฮาต้องพัก เพิ่นก็เทิง โอ้ จักสิเฮ็ดจั่งใด พ่อก็บ่สำบาย แม่ก็บ่สำบาย จักเอื้อยสิว่าจั่งใดน้องหล้า เดี๋ยวนี้ อันพี่สาวน้องสาวส่งเงินให้ไปก็ไปขูดรีดไถกันกับลุงกับหลาน ส่งอิหยังไปว่าเอาไปเขา ก็เอาเงินไปเขาอยู่ แต่ว่าคิดดอกนำก้น เนาะ ข้อยเลยว่าหากินสองต่อสามทอดไปอีกเนาะ คนเฮา มันเว้าบ่ได้ดอก เฮาบ่ได้อยู่นำเขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จักเขาสิเฮ็ดจั่งใดแหน่ เฮาเป็นเงินเด้ เงินนี่บ่ได้เข้าไผออกไผ ถ้าส่งเข้าบัญชีเขาแล้วก็มิดจัด เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่ พี่ตัดเบิดเด้ ตัดเบิด แต่ว่าพี่ก็เมื่อย เมื่อยอีหลีน้อง พี่เมื่อย พี่ลิโตนผัวก็ลิโตน ลูกเต้าสามคน สี่คน ห้าคนอยู่นำกันนี่บอกคักๆ โลด เอื้อยนั่นส่งเสียให้ลูกก็จริงนะ แต่ว่าด้วยความคิดของเอื้อยนั่น อยากจะบอกหลายๆ เลย อยากจะบอกทุกคนเลยว่าผัวเอื้อยนั่น มันเหลือแต่เศษเหล็กล่ะในตนในโต หม่องนั่นก็ผ่า หม่องนี่ก็ซ่อมแซม เดี๋ยวนี้จักนอนน่ะ ถ้านอนก็จักจั่งใดสิหายใจทันก็บ่ฮู้ โรคทุกโรคมาสวมอยู่กับลาวเบิด แต่ด้วยความที่ลาวต้องรับผิดชอบสูง ลูกเต้าทุกคนลาวก็แพงเบิด ลาวก็บ่ได้ให้เอื้อยออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน เอื้อยก็เป็นแม่บ้านอยู่เฮือนนี่ล่ะ ก็เห็นส่ำเห็นนี่ล่ะ ลาวก็เว้าจั่งซี้ทุกคน ข้อยก็เข้าใจความหมาย พี่ คำว่าเศษเหล็กของเฮานี่ เฮาเคยบอกพ่อกับแม่เฮาให้เข้าใจบ่ บ่ เขาก็อาจจะรู้อยู่มั้ง คำว่าอาจจะรู้นี่ ถ้าเขาบ่ฮู้นี่ จั่งใดเขาก็บ่รู้ ถ้าเจ้าบ่เคยเว้า จั่งใดเขาก็บ่รับรู้เด้อ ข้อยก็เลยว่าจั่งซี้ เพราะหยังบ่ ยิ่งเฮานิ่ง นิ่งเลยนี่ แฮ่งคักไปหน้า บอกตั๊วพี่ บอกเพิ่น ถ้าบ่เข้าใจ ให้เครียด ให้เครียดตรงนั้นเลยไปเลย เพราะหยัง ชีวิตเฮาก็คือเฮาอยู่เด้ ด้วยคำว่าลูกเต้าเฮาก็มี บ่แม่นว่าเฮาบ่มีลูกมีเต้า พี่ก็ต้องส่งเสียเขาบ่ล่ะ ลูกเต้าแต่ละคนน่ะ ส่งตั๊วน้อง บ่ส่งบ่ได้ตั๊ว ลิโตนลูกก็ลิโตน ลิโตนพ่อ ลิโตนแม่ก็ลิโตน คิดเบิ่งว่าเฮือนซานก็ได้ไปไถ่กลับคืน พี่น้องเฮ็ดปานนั้นล่ะ ลาวว่าจั่งซี้ โอ้ย พ่อนั่นบอกเลยว่า ถ้ามึงบ่ไปไถ่เฮือนกลับคืน กูก็บ่มีเฮือนอยู่แล้วเด้ กูก็สิได้ไปนอนอยู่ข้างทางแล้ว ว่าซั่น บอกกับลูกสาว ข้อยฟังแล้วข้อยเทิงแบบว่า อารมณ์มันวิวๆ อยู่แล้วเนาะทุกคน ข้อยจักสิไห้จักสิฮ้อง น้ำตาก็ตกในพู้นล่ะ คิดสภาพไป แต่ว่าขนาดเจ้าของนี่บ่สำบายเนาะ เวลาบ่สำบายมานี่บ่คิดฮอดไผเด้ทุกคน คิดฮอดหน้าพ่อหน้าแม่ทันทีเด้ ผัวอยู่ใกล้ๆ นี่ก็บ่ได้สนใจเด้ทุกคน เพราะหยังล่ะ คำว่าเมื่อลำบาก บทเรียนมันสิถามให้เฮา มันสิบอกให้เฮารู้จักทันทีเลยว่า พ่อแม่นี่ทุกข์ยากอยู่นำกัน อยู่กินกันจั่งใด เพิ่นสิเตือนสติเฮาอยู่ตลอด จักเด้ อันนี้ก็ข้อยก็เว้าในเชิงที่ว่าครอบครัวข้อยเป็นจั่งซี้เนาะ พ่อแม่ข้อยลาวเขาเจ้าดี ดีอีหลี พระในบ้านข้อยดีแฮงทุกคน สิเว้าจั่งซี้โลด บ่ได้ถามดอกว่าลูกหาสักสิบมาแหน่ บ่เคย แต่ว่าสิ่งที่แน่ๆ นั่นก็คือว่า ลาวก็เพียงแค่ว่า ถ้าเฮาบ่สะดวกก็อย่า เพราะว่าพ่อแม่ก็ยังหาอยู่หากินอยู่คือเก่า นี่เพิ่นสิบอกข้อยจั่งซี้อยู่ตลอด แต่ว่าของพี่เพิ่นนี่ก็คือหนักเติบ เว้าไปก็เทิงก้งไปพร้อม ตาลิโตนทุกคน เว้ามาข้อยก็ลิโตนแฮงอีหลีนั่นล่ะ แต่ว่าก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ คำว่าเป็นเมียฝรั่งนี่ มันก็อยู่เฮือนไผเฮือนมัน มันปรึกษากันได้ ข้อยก็เลยบอกเพิ่นว่า พี่ ข้อยเว้าอย่างหนึ่งเด้อ เจ้าอย่าเคียดให้ข้อยเด้อ ข้อยเป็นน้องอยู่ก็จริง แต่ว่าบางอย่างนั่น เฮาต้องกำหนดเด้ เฮาบ่กำหนด เขาบ่รู้จักนำเฮาจักอย่าง เงินเฮานั่น บอกว่าให้เซาส่ง เซาส่ง มันเซาได้อยู่เด้ บ่แม่นว่าบ่แม่นเซาบ่ได้ เพราะว่าเงินนั่นมันบ่ได้เดินทางเอง มีแต่สมองกับมือเฮานี่เป็นคนกดมันออก ข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ ข้อยเว้าออกจั่งซี้ เจ้าสปอยเขาเจ้าจนเกินไป พี่น้องป้องปาย เสียเงินบ่แม่นน้อยๆ ทุกคน หลายล้านเลย หลาย บอกแค่ส่ำนั้นนะคะ เหตุผลที่เรามานั่งแบบคือเว้าสู่ฟังนี่ คือแบบอยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจตรงนี้พร้อม แต่มันบ่มีไผเข้าใจเฮาดอก ถ้าคิดไปแล้วให้รู้จักคำว่าความพอดี ข้อยก็เว้าอยู่ พ่อแม่ข้อยน่ะ ข้อยบ่ได้ว่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บ่ให้เฮ็ดหยังเด้ อย่างแรกเลยข้อยสิบ่บังคับเพิ่น ข้อยสิบอกว่าแม่ถ้าย่างได้ย่าง ถ้าเฮ็ดกินได้เฮ็ด ถ้าไปไสได้ไป หัวม่วนซวนซื่นได้ แต่ว่าบ่ให้กินเหล้าเมายา เพราะนั้นบั้นปลายชีวิตแล้วคือ เวลาเป็นหยังมาตกยากมานี่ก็คือลูกต้องบินไกล ข้อยเว้าจั่งซี้กับพ่อกับแม่ข้อยฟังเด้ เพราะว่าพ่อกับแม่คุยกันแค่กับลูก คุยกันกับผู้อื่นบ่ได้ ผู้อื่นก็คือผู้อื่นเด้อ แม้นสิเป็นครอบครัวใหญ่ก็ตาม เวลาเป็นหยังมาก็แค่ เขาแค่มาถามมาไถ่ เขาแค่มาเบิ่ง แต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับไผล่ะบาดนี้ มันขึ้นอยู่กับลูกเด้ เงินทองคำแก้วทุกอย่างอยู่กับลูกเบิด พี่น้องป้องปาย เพิ่นบ่ได้มานั่งเบิ่งมาจ่ายไปให้เจ้าปานนั้นเด้ อันนี้เว้าความเป็นจริงเด้อค่ะ ผู้ใดเจอประสบการณ์จั่งซี้นี่ก็คือว่าบางอย่างเนาะ มันก็อาจสิสะกดแหน่จักหน่อยเนาะ ข้างในเนาะ มันก็สิกระตุ้นขึ้นมาแหน่ แต่สิ่งนี้ข้อยอยากบอกเลยว่า บ่เจอเองก็บ่รู้พิษสงของการที่เฮาให้ผู้อื่นเฮ็ดให้นั่น นี่ล่ะค่ะ มาได้คุยกันเนาะ แต่ว่าข้อยก็บ่ถามหยังเพิ่นหลายต่อ เพราะรู้สึกว่าเพิ่นเริ่มซึมแล้ว ข้อยก็บ่ไหวพร้อมนั่นนะ ฟังเอาเด้อพี่น้อง ฮักเพิ่นก็ฮักพอสมควร อย่าฮักจนเจ้าของดิ้นรนจนแทบตายนะคะ เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดพอดี หั้นล่ะค่ะ เล่าแล้วข้อยก็สิแซวหนีละทุกคน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ มื้อนี้ขอตัวละค่ะ สวัสดีค่ะ